สวัสดีนะครับผมสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับผมวันนี้เราก็จะมาลองขับเจ้าตัวคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองครับอูตูดเปียกเลยว่ะอาจารย์สนนี่ ไอ้หนุ่มเวทม่วงครับวันนี้ก็จะมาลองขับไถนานะมาดูกันว่าจะขับง่ายแค่ไหนครับ ไปโอ้ตูดคอยเปียกพี่น้อง อันนี้ไถเกียร์หนึ่งนะครับผม เอา โอ้ รอบเครื่องประมาณ พันหกพันเจ็ดครับ แต่ไฮดรอลิกห่างนี่ยกได้ช้ามากนะทุกคนไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ไถนากันหน่อยฮะวันนี้ โอ้คันเร่งนี่ สบายเลย ดูครับ เลยอยากลองขับยังไม่เคยขับนะครับสำหรับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด โอ้ เห็นไหมคันเร่งนี่พอดีเลยครับแบบเนี้ยถ้าของ เอ็ม ยู สี่เก้า อ่ะมันจะอยู่สูงเกินครับ อันนี้ไถเกียร์หนึ่งนะเดี๋ยวมาลองไถเกียร์สองดูครับ สอง โอ้ ไหวไหมนี่เกียร์สองนี่ ไปได้ครับแต่ แต่ก็หนืดหน่อยอะเกียร์สอง เกียร์สองนะครับนี่ อู้เกียร์หนึ่งดีกว่าพี่น้อง อู้ถือว่าคันเร่งนี่ตามเท้าเราเลยนะ คันนี้น่าจะใส่สปริงแล้วนะครับคันนี้ เกียร์หนึ่งนี่ถ่ายสบายเลย ดูครับ ผู้ขับสบายมากเลยอะ ระบบเกียร์นี่ก็ไวฮะ เราเคยขับแต่รุ่นเล็กเนาะ มาขับรุ่นใหญ่เป็นยังไงไม่รู้อะ มากับผานผานป้วนครับตาช้างยี่สิบสี่ ไวมากฮะ เราเราก็ถึงใกล้ๆก่อนแล้วค่อยดึงมุมครับ ดูแต่เป็นมาแต่เป็นมาเขาเร่งอ่ะ ดูครับ อาจารย์สนบอกว่าลองขับดูไหม ผมก็อยากลองเหมือนกันฮะรุ่นใหญ่ๆแบบนี้ยังไม่เคยขับสักที โอ้ถือว่าโอเคเลยครับนี่ โอเคเลยอะ สบายเลยครับอย่างนี้ ดูท่อสามนิ้วนะครับ เนี่ยไฮดรอลิกขึ้นช้ามาก ต้องเร่งช่วยหน่อยนะครับ สบายเกินนี่ ดูครับไปแบบเบารถมากอ่ะ เกียร์นี่ก็ใส่ง่ายเลยนะ สบายเลยครับ แต่ติดปัญหาว่าไฮดรอลิกยกช้าไปหน่อย เขาบอกว่าตั้งแต่ไปเปลี่ยนคลัตช์มานี่ไฮดรอลิกยกได้ช้ามากครับไม่รู้เกี่ยวกับอะไรนะ ต้องเร่ง รถช่วย ใส่สบายพูดอย่างงี้ ดูไปแบบนิ่มๆอ่ะ ถือว่าคล่องตัวนะคล่องตัวคล่องตัวพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์ระบบอะไรต่างๆครับ ถ้าไฮดรอลิกขึ้นเร็วนี่สบายเลยอ่ะ เกียร์ก็ใส่นิ่มด้วยครับเบามือ เห็นไหมใส่ได้เลยครับ ที่เร่งนี่ไม่ใช่อะไรนะให้ผ่านมันยก <laughs> ดูครับไปสบายเลยอะ รอบเครื่องแค่พันเก้าเองครับ คล่องตัวจัด ก็ดู control ไม่มีดเขาไหม โอ้ คือยาวแท้ ไปแบบนิ่มๆ ถอยเกียร์สองนี่ไวมากฮะ แต่ไถเกียร์สองนี่ไม่แทบไม่ไหวครับพี่น้อง สอง เกียร์สองครับ <laughs> ฝั่งนี้เหลือเยอะกว่าฝั่งนู้นนะต้องเก็บฝั่งนี้ก่อน อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ